การตั้งจริงๆแล้วควรจะอยู่แบบนี้นะครับ ควรจะอยู่แบบนี้ระยะห่างระยะชิดบางคนที่ไม่เคยทำสวนทุเรียนมักจะลดแค่นี้ ไม่อยากลดตรงนี้เขาบอกว่าเสียดายมันไม่ได้กิน ไม่ถูกต้องลดออกมาให้ถึงนี่เอาความชุ่มชื้นออกมาข้างนอกนี้
ประมาณเม็ดครึ่งไหมครับถึงเม็ดครึ่งไหมครับ
เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไร 2 เมตรได้ยิ่งดี
อ๋อ เราไปพักได้ประมาณกี่วันนะครับ
เออ
ก่อนปลูกอะครับ
ก่อนปลูก
ถ้าเอากำลังดีนะดูจากยอดจากใบนะไม่ควรเกิน15 วัน
อืม
คือพักไว้ไม่
แต่ถ้าพี่เอาไปตั้งแล้วไปปลูกเลยนะประมาณ7
ไม่เกิน
วันปลูกได้เลย
โอเค7 วันคือแต่ต้องพักเขาก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ 7 วัน
ไม่จำเป็นครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้พาลูกค้ามาดูต้นทุเรียน
ต้อง
ครับ
พี่เขามาดูแล้วทีนี้อยากจะไปดูสวนผลผลิตนะครับนอกจากดูต้นแล้ววันนี้พอดีว่าทางผ่านนะครับมีเวลาว่าง3 นาทีเดี๋ยวพาพี่เขาแวะไปดูนิดนึง
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ไม่เคยเห็น
นะฮะ
ครับ ส่วนด้านนี้นะครับที่เห็นสวยๆเนี่ยครับอันนี้แค่เป็นไซส์ราคาพวกประมาณ 3,000 บาทส่วนพี่เขาใช้ไซส์ใหญ่เนี่ยเสริมรากเราก็บวกเพิ่มไปนิดหน่อยครับเหมาะกับการ ที่มือใหม่นะครับควรปลูกแต่ทุเรียนสาเหตุของการตายการโทรมเริ่มแรกที่ปลูกไม่โตหนึ่งเรื่องน้ำเลยสำคัญเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยเอาไปตั้งไว้เนี่ย การตั้งจริงๆแล้วควรจะอยู่แบบนี้นะครับ ควรจะอยู่แบบนี้ระยะห่างระยะชิด
ให้ถ่ายรูปไว้
ให้ใบมันใกล้ๆเพียงแค่นี้เพราะการที่เราไปตั้งไว้นานแล้วเบียดกันมันจะทำให้ใบหล่นเพราะว่าแสง เข้าไม่เหมือนเดิมจากตอนที่ซื้อไป หรือเอาไปตั้งแดด 100% แดดร้อยก็ตั้งได้ครับแบบนี้แต่คนรดน้ำจะต้องรดเป็นตื่นเช้ามาต้องรด ให้เพียงพออย่างต้นเนี้ยมันลดวันหนึ่งอยู่ประมาณ30 ลิตร ในเข่งนะแต่ถ้าลงดินแล้วมันจะเป็น 5-60 ลิตร แล้วก็ลดบริเวณโคนต้นแล้วก็ลดด้านกว้างแต่ส่วนตอนอยู่ในเข่งเนี่ยมันลดแค่ข้างในบางคนตื่นเช้ามาลดน้ำแค่1ถังหิ้วปูน ลดแบบเนี้ยวันแรกๆไม่เป็นไรแต่หลายๆวันเข้าเริ่มขาดน้ำสะสม ใบก็จะเริ่มเหลืองเริ่มหล่นอันนี้ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อไม้ไปแล้วจะไปไว้แบบไหน ถ้าไม่เข้าใจให้ถามคนขายเอาเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงให้ถูกต้อง ครับมันมีหลายหลายอย่างแต่ถ้าคุณเอาไปตั้งไว้แค่5 วัน 7 วันรดน้ำได้แล้วปลูกไม่เป็นไรอย่างนี้เลย
คืออย่างน้อยต้อง30 ลิตรต่อต้นใช่ไหมคะคุณ
ถ้าขนาดนี้จะต้องมีประมาณ30 ลิตรต่อต้นอยู่ในนี้นะ
ก็คือถ้าสปริงเกอร์กี่นาทีคะ
สปริงเกอร์ของคุณอันนั้นนะมันต้องดูที่หัวว่าให้น้ำกี่ลิตรต่อนาทีแต่ลงดินแล้วต้องระดับประมาณ60-100 ลิตรไม่ใช่30เพราะถามว่าทำไมถึงต้องเยอะเพราะว่าอยู่ภายนอก ไม่มีอะไรห่อหุ้ม สภาพแวดล้อมกลางวันถ้าแดดร้อนจัดให้น้ำเขา30เขาไม่พอกินเขาอยู่ไม่ได้แล้วเวลารดน้ำอย่าเสียดายน้ำเวลามี ผมเห็นคนบางคนเรียกเอาเรื่องรุ่นแม่ผมแล้วกันนะรุ่นพ่อผม บางคนที่ไม่เคยทำสวนทุเรียนมักจะลดแค่เนี้ย ไม่อยากลดตรงเนี้ยเขาบอกว่าเสียดายมันไม่ได้กิน ไม่ถูกต้องลดออกมาให้ถึงนี่เอาความชุ่มชื้นออกมาข้างนอกนี้
ประมาณเม็ดครึ่งไหมครับถึงเม็ดครึ่งไหมครับ
เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไร 2 เมตรได้ยิ่งดี
อ๋ออ๋อ
ไม่มีปัญหาเลยเพียงแต่จะลดตรงเนี้ย2
อ่า
เมตรได้แต่บริเวณเนี้ยเขาต้องการน้ำเยอะหน่อยเพราะเขามีรากส่วนตรงเนี้ยเขาต้องการแค่ความชุ่มชื้นไม่ต้องให้เขามาก
อ๋อโอเคเน้นตรงต้นเลย
แค่นี้พอ ใช่อันนี้ก็คือเป็นเหตุหนึ่งที่ช่วยให้ทุเรียนไม่ค่อยตาย
โอเค
โอเคแต่จะบอกว่าแบบนี้รอดงาม 100% การันตีไม่ได้เพราะมันยังมีปัจจัยเรื่องปุ๋ยเรื่องแมลงเรื่องอะไรเข้ามาร่วมด้วย
ตอนนี้ไปจำเป็นไหมคะต้องมีแสลน
ไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ไม่ร้อนแล้วร้อนก็น้อยฝนเริ่มเดือนหนึ่ง 4-5 ครั้งเนี่ยถือว่าอากาศในพื้นที่เราเริ่มชุ่มชื้นแล้ว
โอเค
ครับผม
แล้วเราไปพักได้ประมาณกี่วันนะครับ ก่อนปลูกอะครับ
ก่อนปลูก
ถ้าเอากำลังดีนะดูจากยอดจากใบนะไม่ควรเกิน15 วัน
อืม
คือพักไว้ไม่
แต่ถ้าพี่เอาไปตั้งแล้วไปปลูกเลยนะประมาณ7
ไม่เกิน
วันปลูกได้เลย
โอเค7 วัน
อ๋อ 7 วัน
แต่ต้องพักเขาก่อนใช่ไหมคะต้อง
ไม่จำเป็นถ้าออกไปถ้าเอาไปแล้วเนี่ยเรา
ดินพร้อม
ไหนๆก็ขยับ
ถ้าคำนวณจากรถแล้วของพี่เนี่ยรถ6 ล้อใส่ไปของพี่เนี่ยแทบจะไม่โยกเลยสามารถปลูกได้เลย
อ๋อ
หรือตั้งสัก2 วันเพื่อให้เซตระบบน้ำขึ้นมาใหม่ก่อนเพราะวันที่ไปเนี่ยเราจะอดน้ำไปให้เพื่อไม่ให้ตู้มันโยกไปถึงลงรถเสร็จพี่จะต้องรดน้ำแล้วหลังจากรดน้ำเนี่ยควรจะเว้น
ครับ ครับ
1-2 วันถึงค่อยเอาไปปลูกแต่ไม่ได้หมายความว่าเว้นไป2 วันแล้วไปปลูกไม่ใช่ก็ยังรดต่อไปตื่นมาก็ต้องรดอีกทุกวันบางคนถามผม พี่หนูเอาต้นไม้มาแล้วเนี่ย3 วันแล้วเนี่ยหนูจะทำยังไงดีรดน้ำได้ยัง
นี่
ไม่ได้แล้วคุณผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วใช่ครับผม เรียบร้อยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ